พี่ทุกคนเลยนะคะ ที่ ได้มาชมละคร6มิติของพวกเราในวันนี้ค่ะ ก็ วันนี้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า เราจะมาทำอะไรกันคะ ผิดค่ะ ไม่มีใครตอบได้เลยเหรอหนูเพิ่งบอกไปเมื่อกี้เอง เราจะมาดูละคร6มิติค่ะ เราไม่ได้มาดูละครอย่างเดียวนะคะ ก็ เดี๋ยว ต้องแนะนำก่อนนะคะดิฉันนะคะ ชื่อน้องเค้กคนน่ารักนะคะ ก็ สวยที่สุดในกลุ่มนะคะอ่ะเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนดีกว่า หากพวกเรากำลังสบายจงกระทืบเท้าค่ะ เจ๋งมาก น่ารักมากค่ะอ่ะแต่ทีนี้เรามาลองความพร้อมอีกอย่างหนึ่งกันดีกว่า ถ้าบอกว่า ดีใจให้ตบมือแล้วก็เฮ้ อย่างนี้โอเคไหมคะอ่ะดีใจ โอเคค่ะ น่ารักมากอ่ะพร้อมที่จะรับชมละครของมิติของเราหรือยังคะ ไม่ใช่ ถ้าตอบให้ตอบว่าพร้อมหรือไม่พร้อม ตอบดังๆ ถ้าตอบไม่ดัง กลับลงไปเลย ไม่ต้องดู พร้อมหรือยังคะ โอเคพร้อมแล้วขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ภูมิใจเสนอ ละครเวทีเรื่อง หนูใหม่ ยิ้มอะไรนะ วันนี้หนูใหม่ตื่นเช้าที่สุด นับตั้งแต่ปิดเทอมและ หนูใหม่พับผ้าห่มเก็บที่นอนจนเสร็จเรียบร้อยแล้วที่หนูใหม่ตื่นแต่เช้าที่สุดเพราะวันนี้เป็นวันประกาศผลสอบและยังเป็นวันเกิดของคุณพ่ออีกด้วย หนูใหม่วิ่งลงบันไดไปข้างล่าง
เหนื่อยจัง
แต่ก็ไม่เห็นใครหนูใหม่จึงวิ่งเข้าไปในครัว
โอ้ยหนูใหม่จะตื่นหรือยังนะ ดูซิทรายก็เยอะแผลทุกอย่างผ้าก็เยอะอีกจะขัดออกหรือเปล่าเนี่ย
คุณแม่คะ
จ๋า
คุณพ่อไปไหนเหรอคะคุณแม่
คุณพ่อเพิ่งออกไปทำงานเมื่อกี้นี้เองจ้า
เอ้าแต่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดคุณพ่อนะคะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลูก หนูว่าเอาไว้อวยพรวันเกิดคุณพ่อตอนเย็นก็แล้วกันนะลูกนะ
ค่ะ
อันนี้ หนูใหม่ ไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วเสร็จแล้วก็มากินโจ๊กกันนะจ๊ะ
เย้หนูใหม่จะได้กินจอใช่ไหมคะชัยโย มาค่ะ เป็นให้น่ารักที่สุดในโลกเลย
หนูใหม่อาบน้ำและรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูใหม่จึงเดินเข้าไปในห้องหนังสือ
ภารกิจของเราในวันนี้ของในโรงเรียนก็คือ เพื่อนๆคะไหน พี่หนู น้องหนูใหม่เนี่ย มีคำถามจะมาถามก็คือ ภารกิจแรกนะคะก็คือน้องหนูใหม่จะต้องเดินไปที่อ่างปลาค่ะเพื่อทำอะไรคะตอบหน่อยแล้ว ตอบได้ไหมคะตอบดังๆหน่อยเร็ว ขอเสียงดังๆอีกได้ไหมคะ เก่งมากค่ะตอบมือตัวเองหน่อยแล้ว ใช่แล้วค่ะให้อาหารปลา เจ้าปลาอ้วนอ้วนจังเลยเดี๋ยวจะให้ลองฟังเสียงให้อาหารปลาดูนะ อ่ะ ใช่ค่ะปลามันกระดิกอ่ะใช่แล้วค่ะลองคำดูสิคะ ปลาอ้วนมากเลยอยากรู้ไหมว่าปลาอ้วนไม่อ้วน อยากไหมคะ
ลองจับปลาดูนะคะปลาของน้องหนูใหม่ค่ะ
ลองจับดูนะคะ
อย่าไปบี้ปลาเขานะ
มีอ่างเนี่ยค่ะ
มีค่ะอยู่ตรงนี้หลายตัว
จับดูค่ะ จับดูนะคะ
น่ารักค่ะน่ารักอ้วนไหมคะ
จับเลยค่ะจับเลยนะคะ
อ้วนจับปลาดูค่ะ
จับดูนะคะจับ
น่ารักค่ะตัวอ้วนน่ารัก น่ารักจริงๆค่ะ
จับดูนะคะ
จับ
ลองจับดูนะคะ
นี่เลยจับมือ
ไหนฟังนี่ในน้ำด้วยได้ยินเสียงไหม เนี่ยลองทำดูเลยค่ะลองทำดูนะคะอันนี้ของน้องใหม่นะนี่ ดิ้นนี่แหละนะคะไอ้เนี่ย ลองทำดู ค่ะ ระวังนะ นะคะ ทำดูเลย ทำดูสิคะ ดิ้นเนี่ย ทำดูสิคะ มันใหญ่เลย
อ้วนไหม
ทำดูสิคะ ค่ะ เป็นไงคะบัง คำดูเลยค่ะ นะคะ ดิ้นเลยค่ะ คำดูค่ะ
จริงสิ
ดูค่ะคำดูค่ะดูค่ะว้าย มันดิ้น มันดิ้นไม่ใช่แหละมันดิ้นนี่ปลาสีสวยด้วย
ปลาจริงปลาจริง
นี่เห็นไหม ระวังมันดิ้นนะเนี่ยกำลังห้ามปลา โอ๊ย
ปลามันกระโดดมา
ได้ไหมเจ้าปลาเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาให้อาหารใหม่นะจ๊ะ ภารกิจของเรา ก็คือ ไป น้องหนูใหม่ต้องไปที่ บัว แล้วก็หยิบบัวขึ้นมา ใส่น้ำไหนเพื่อนๆลองทายสิคะว่าน้องหนูใหม่หยิบบัวไปทำอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ตบมือหน่อยเลย ใช่แล้ว ต้นทายแบบนี้ หอมหอมนะคะ หอมมากๆเลยแหละ ได้กลิ่นไหมคะ หอมจังเลย อ่ะ เดี๋ยวจะ ให้น้องๆเนี่ยลองทาย ว่าดอกไม้นะคะ คือ ดอกอะไรนะคะเดี๋ยวน้องหนูใหม่จะแจกนะคะ
เช้าลืม
นี่ค่ะ ชมพู่นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทำนะคะ
ของเมื่อเช้า
นี่ค่ะของ น้องหนูใหม่นะคะเอาทำดูค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำนะคะ นี่ค่ะมีหนังค่อยๆทำนะคะถือเลยค่ะถือเลยค่ะถือเลยค่ะนี่ค่ะถือไว้ในมือเลยนะคะ เห็นไหมสวยหอมด้วยดอกไม้ดอกนี้ ดอกที่เป็นของมากเลยนะ นี่ค่ะดอกไม้ ค่ะ นะคะ ไหนค่อยๆจับนะคะมีหนังว่า เดี๋ยว จะจัดให้นะคะ ค่อยๆทำนะคะนี่ดอกไม้ของ น้องใหม่นะคะ
อย่าไปทิ่มกันเองนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะค่อยๆทำนะคะมีหนัง นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ ค่ะ ค่ะ กุหลาบสวยเลยนะคะ นะคะ
เหมือนขนมจะไม่ ไม่รู้พี่ฉุนเอาไปไว้ไหนจะโทรไปเขาไม่รู้ติด
นี่สวยไหมคะนี่ได้แล้วสวยปะ
นั่นอยู่หรือเปล่าลองโทรดูแล้วกันพี่ฉุนบอกแกแยกเก็บ
ได้หมดเลยไหมคะ ได้ไหมคะได้เลยค่ะ สวยมากมากเลย วันนี้พี่หนุ่ยก็ ให้อาหารปลาแล้วก็รดน้ำดอกกุหลาบเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็ต้องไปโรงเรียนแล้วไปลาคุณแม่ดีกว่า คุณแม่คะ หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเดินที่ขับรถมาลูก
ค่ะ
หนูใหม่ เริ่มออกเดินทางไปเรื่อยๆ
ระหว่างทางก็มีรถเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ รถกระบะเยอะแยะเลย โอ้มีผู้คนที่กำลังจะออกทำงาน มีเสียงนกเสียงการร้อง เป็นอะไรที่สดใสมากเลยเช้านี้
เฮ้ยไอ้หนู เดินระวังหน่อยรถจะชนตายหรอก
ขอโทษค่ะ เกือบชนะเรา
ไม่รู้เรื่องซะเลย
ขอโทษค่ะอาเซีย นี่ เพื่อนๆคะรู้ไหมคะ ในเวลาที่เราเดินบนท้องถนนเนี่ยเราต้องระมัดระวังอันตรายและต้องมีสติตลอดเวลานะคะไม่งั้นน่ะเราอาจจะถูกรถชนเอาก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนะคะ ไม่เหมือนลำที่หนูใหม่ไม่งั้นจะเจอแบบนี้ แบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะแบบนี้เลย ไปนะคะเดินไปเรื่อยๆจะถึงโรงเรียนแล้ว โหโรงเรียนสดใสเหลือเกินอ่ะ
หนูใหม่เดินมาจนถึงโรงเรียน หนูใหม่จึงเดินเข้าไปในห้องเรียน เห็นคุณครูนิดานั่งรออยู่ก่อนแล้ว หนูใหม่จึงเข้าไปกล่าวทักทาย
คุณครูคะ
สวัสดีจ้ะหนูใหม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่จ้ะสมุดพกของหนู
ขอบคุณค่ะ ที่ไหน ตื่นเต้นที่สุดเลยอ่ะ สอบที่ไหนนะเรา
หนูใหม่รับสมุดพกมานั่งไล่สายตาอ่านไปทีละบรรทัด จนไปถึงหน้าคะแนน หนูใหม่เปิดข้ามไปแล้วเริ่มอ่านคำชมของคุณครู
ขยันตั้งใจเรียนมากขึ้นสดใสร่าเริงชอบช่วยเหลือคุณครูและเพื่อนๆอยู่เสมอชัยโย เย้ คุณครูชมเราดีใจที่สุดเลย
หนูใหม่หวังไว้ว่าจะได้รับความรู้สึกดีๆ เหมือนเวลาที่กินก๋วยเตี๋ยวและเก็บลูกชิ้นไว้กินทีหลัง เพื่อนๆต่างก็เริ่มทยอยเข้ามาในห้องเรียน
สวัสดีครับคุณครูนิดา
มาเลยจ้ะ
อุ้ยรีบเลยนะเหรอครับนี่สวัสดีครับคุณครูนิดาแหมวันนี้ครูมาแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย
ก็ต้องอยู่แล้วแหละครูตรงเวลาจ้ะ
แต่ผมไม่ตรงเวลาใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแล้วไหนล่ะครับสมุดพกของผมอ่ะ
ก็กะว่าจะไม่ให้อยู่แหละ
เฮ้ยทำไมอะครับครู ครับขอบคุณครับ โอ้ยเรามาดูคะแนนกันดีกว่า
เฮ้ยเธอ
นี่เพื่อนๆนี่ไงสมุดพกของเรา
ฉันอะสอบได้ 29 ดูสิฉันสอบได้แค่29 ดีใจมากเลยนะ
เราอะมีความประพฤติเยี่ยม
ฉันสอบได้ 29 เนี่ย
แล้วเราก็มีว่ามีกีฬาเด่นแล้วก็ ขยันดีนะแล้วก็เป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือสังคมด้วย ชอบช่วยเหลือโรงเรียนเดี๋ยวเราดูผลคะแนนก่อนนะ เราสอบได้ที่หนึ่ง
ยิ้ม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 ความสุขที่สุดเลย
นั่งที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ ครูก็ขอชมนะคะนักเรียน ที่ตั้งใจเรียนนะคะ และทำคะแนนได้ดีนะคะ ขอไม้ตัวเองหน่อยค่ะ
แต่ไม่ตบมือเราเลยนะ
ส่วนคนที่ ยังทำไม่ได้ครูก็ขอให้กำลังใจนะคะ ให้ขยันอ่านหนังสือตั้งใจเรียน แล้วคะแนนก็ออกมาดีเองละค่ะ
ครูครับหนังสือที่เราจะอ่านน่ะเป็นหนังสือเพชรพระอุมาของรพินทร์ไพรวัลย์ใช่ไหมครับ
แล้วเธอจะศึกษาเรื่องเดินป่าหรือไงจ๊ะ
อ๋อก็ครูบอกให้อ่านหนังสือครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหนังสืออะไร
หนูขอไปเล่นเกมแล้วก็เล่นเฟซบุ๊กได้ไหมคะ
แล้วแต่เลยจ้ะแต่ว่า ครูก็บังคับอะไรเธอไม่ได้นะ ครูบังคับเธอไม่ได้ แต่ว่าครูก็แค่สอนว่า ถ้าเธอมีความรับผิดชอบ เธอก็จะทำตามที่ครูบอกเองละจ้ะ อ่ะครูหมดธุระแล้วพวกเธอกลับบ้านได้จ้ะ
เรียนครบ
ขอบคุณครับคุณครูเฮ้ยหนูใหม่
จ๋า
หนูใหม่เธอสอบได้ที่เท่าไหร่เหรอ
ฉันเหรอสอบได้ที่19เย้29
อะไรนะ อ้าวหนูใหม่ตายแล้วที่19นี่ถ้าเป็นฉันสอบได้ที่19นะพ่อแม่ฉันแล้วต้องตีก้นไหล่อย่างเงี้ยตีขาไหล่อย่างเงี้ยอุ้ยทั้งก้นทั้งขาไหล่หมดเลยหนูใหม่
เลยอ่ะ
เออ
แล้วเธอสอบได้ที่เท่าไหร่เหรอ
ดูสิฉันสอบได้ที่ไหน
อ๋อ
ใช่ number one number one number one เอ้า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 นี่ฉันสอบได้ที่หนึ่งเลยนะหนูใหม่ เฮ้ยหนูใหม่ แม่ฉันเรียกแล้วว่า ดูสิเรียกไปเลยแล้วเรามาถ่ายรูปลงเฟซกันดีกว่านะหนูใหม่นะ
1
2 3แชะ ไปแล้วนะ
บ๊ายบายจ้า
อภิชัยเดินจากไปแล้วทำตัวโคลงไปมาดูเหมือนเจ้าหมูปลาทองที่กำลังว่ายน้ำมาเอาอาหาร
อ้าวหนูใหม่เดินยิ้มอะไรมาหนาสอบได้ที่เท่าไหร่หรอ
สอบได้ที่19